ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ Kiitos. Istu ไหม Istu นั่งลงก่อน นั่งลง Kiitos. Kiitos. สิ Odota.
Mitä Meksi? Moi. แม็กซ์ แม็กซี่ แม็กซ์ ไหนดูหน้าหน่อย พ่อยังไม่เลิกงานเลย เดี๋ยวพ่อยังก็เลิกงาน สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆ พ้อกันอีกตามเคยนะจ๊ะ น้องหมาเพิ่นก็ถ่าพ่อเพิ่นเลิกงาน พากันนอนถ่า <laughs> พรุ่งนี้อาบน้ำนะแม็ก เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำให้ เพราะว่าแม็กเขาสิอาบน้ำสู่เดือนนะพี่น้อง เดือนหนึ่งก็สองเทื่อสามเทื่อนะจ๊ะ เพราะว่าเขาอยู่กับเฮา โอ้ย โอ้ย ไม่ เดี๋ยวพ่อก็มา ตัวน้อยๆพี่น้อง ไม่ ไม่ ไม่ก็ตาพ่อ โอ้เด้อจ้ะ วันนี้พ่อเลิกงานดึกเหมือนเดิม พ่อเองมีประชุม
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ พ้อกันตามเคยจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังสิแปรงขนให้หมาเนาะพี่น้อง ให้น้องหมาเพิ่น เพิ่นให้เพิ่น กิจกรรมยามว่างเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อหนึ่งก็ต้องเฮ็ดอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิย่างวนไปวนมา <laughs> พุ้นน่ะ เพิ่นสิยกขาขึ้นคล้ายๆว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับเพิ่น เฮาก็จะแปรงรอบคอเขาตามตัวเขาเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ เฮ็ดประจำเนาะจ้ะ
คุณน่ะ Odota. Odota.
เอาเด้อค่ะ นี่เนาะพี่น้องเราใส่เบิ้งแล้วจ้ะ เนี่ยเห็นปะ มื้อนึงเราต้อง หวีขนให้เขาประมาณสองเทื่อเนาะจ้ะเพราะว่า สามารถซอยได้ เวลาเขามื้อนึงหวีสองเทื่อ เพราะว่าขนสิได้บ่ร่วงหลายเนาะจ้ะหมาเขาสิขนร่วงอยู่แล้วพี่น้อง สามารถซอยได้ จังซี่ นี่แหละกิจกรรมว่างๆพี่น้อง รอแฟนเลิกงานเนาะจ้ะ พุ่นนะเพิ่น <laughs> ไหน แต่ว่าบ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายเทื่อเนาะพี่น้องต่อมื้อเนาะจ้ะเพราะว่าธรรมชาติของหมาเนาะจ้ะเขาสิผลัดขนเขาโดยอัตโนมัติ แค่ว่าเขาเลี้ยงแบบในบ้านเขาต้อง ซอยเหลือเขาเนาะจ้ะแบบต้องแปรงขนให้เขาทุกมื้อ มันสิได้บ่ร่วงหลายเนาะจ้ะแล้วก็อาศัยดูดฝุ่นนำเนาะพี่น้อง เห็นไหม เสร็จแล้วเขาก็ใส่ขนมรางวัลเขาเนาะจ้ะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้ว เพราะว่าถ้าเขา ผลัดขนหรือแปรงขนแล้วเขาเป็นเด็กดีเนาะพี่น้องเขาก็จะมีรางวัลให้เขาแล้วเฮ็ดให้เขางวดต่อไปเวลาเขาเฮ็ดอิหยังหรือแปรงขนให้เขาเขาก็สิให้เขาเฮ็ดนะ เขาสิได้สอนง่ายๆเนาะจ้ะ เห็นบางคนเขาถ่า <laughs> ไปสิ แต่ตัวสีดำบ่ค่อยร่วงเนาะพี่น้องขนเขาสิบ่ค่อยร่วง แต่ตัวสีขาวนะขนเขาสิร่วงนะจ๊ะเพราะว่าหมาพันธุ์นี้เขาสิมีขนหนานะจ๊ะ สั้นแล้วก็หนาเนาะพี่น้อง ถ้าสุขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ พี่ตัว อิสุไหม อิสุนั่งลงก่อนนั่งลง กีโตส กีโตส โอโรตารอก่อนรอรอ กีโตส thank you ขอบคุณครับ นี่แหละพี่น้องกิจกรรมยามว่างนะจ๊ะ แต่ละมื้อ ถ้าเขาเป็นเด็กดีเขาก็ต้องให้รางวัลเขานะจ๊ะ
หลังจากเราผัดแปรงขนให้น้องหมาเราก็สิมาคั่ว ถั่วลิสงเนาะพี่น้อง เอาไว้เฮ็ดกินเนาะจ้ะ เพราะว่าเวลาเราตำส้มตำ หรือเราเฮ็ดน้ำจิ้ม ซีฟู้ดหรือเฮ็ดน้ำจิ้มกินกับเมี่ยงเนาะพี่น้อง เราสามารถเอามาใส่ได้ เวลาว่างๆเราก็สิมาคั่วเองเนาะจ้ะ แล้วแต่ความสะดวกของเฮาเนาะพี่น้อง บางคนเขาก็สิอบเอาเนาะจ้ะ อบใส่ตู้อบเอา บางคนก็สิคั่ว เฮาก็สิคั่วไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง คั่วไฟบ่ต้องแฮงนะจ๊ะ คั่วพอดี เพราะว่าถ้าเฮาเปิดไฟแฮงน่ะ อาจจะไหม้ได้นะจ๊ะ นี่ จั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่บ้านนะจ๊ะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าคั่วเองมันก็สิหอมเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้กะถืก สิเอาแบบ เขาเรียกว่าหยังนะ คั่วโดนปานใดหรือจั่งใดก็แล้วแต่เฮาเนาะจ้ะ ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะ แม็กซ์ เพิ่นก็สิมานั่งเฝ้าแม่เพิ่น ตอนนี้ก็คั่วได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง ปิดเตาแก๊สปิดหยังแล้วจ้ะ เฮาถ่าให้มันเย็นแล้วจ้ะ แล้วเฮาก็สิเอาไปใส่กล่อง แล้วเฮาก็สิไปเก็บเหงื่อมันออกพี่น้อง นี่ เปลือก เก็บมันออกใส่กล่องไว้กินนะจ๊ะ สีสันพี่น้อง สวยมาก ตอนนี้เฮาก็ถ่าให้ถั่วลิสงเย็นเนาะพี่น้อง เย็นเสร็จแล้วเฮาก็สิเอาใส่กล่องแล้วจ้ะ เก็บเปลือกจั่งซี้มันออก นี่
เสร็จแล้วพี่น้อง จากนั่งเก็บตั้งโดนแล้วจ้ะ เรียบร้อย สะอาดสะอาดแล้วจ้ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ เนาะพี่น้อง เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะ นะ อื้อหือ มันกรอบ สีงามจ้ะ สีงามงามพี่น้องเบิ่ง เหลืองเอาตรง พ้อกันคลิปหน้านะจ้า คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆ นะพี่น้อง บ๊ายบาย